สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามสวทภูเก็ตนะคะ วันนี้ในช่วงของคุยสบายได้ประเด็นนะคะ เราพามาพูดคุยกันในโรงกัญชา หรือว่าโรงเพาะปลูกกัญชาแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นโรงกัญชาที่นี่ภูเก็ต ซึ่งเป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชน
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรและการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชน และการท่องเที่ยว
สมุนไพรและการท่องเที่ยว
สมุนไพรและการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตตอนนี้เราอยู่กับพี่สมยศค่ะ
ครับผม
เราจะมาดูกันซิว่ากัญชาหลังจากปลดล็อกแล้ว ซึ่งจริงๆคำว่าวิสาหกิจ พืชสมุนไพรของกัญชาเนี่ยเราดำเนินการได้ก่อนปลดล็อก
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแต่เมื่อมีการปลดล็อกไปเมื่อตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา เราอยากจะให้คุณผู้ชมที่มีความชื่นชอบ ที่เขาเรียกว่าพลังใบหรือพลังเขียวเหล่านี้นี่แหละ
<laughs> สายเขียวสายเขียว
ใช้ให้ถูกวิธีดำเนินการให้ถูกต้องกันยังไง เรามีข้อแนะนำแล้วก็เราเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย ใครสนใจเพิ่มเติมหลังจากนี้ค่อยมาคุยกันนะคะพี่สมยศเริ่มแรกก่อนเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับ
คงจะคุยกันว่า วิสาหกิจชุมชนจุดนี้เนี่ยเราเริ่มยังไง
ส่วนวิสาหกิจชุมชนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ปลดล็อกกฎหมายยังไม่เรียบร้อยเนี่ยนะครับเขาก็
ค่ะ อือฮึ
มีข้อกำหนดให้ชาวบ้าน
อืม
คือจะปลูกได้หลายลักษณะลักษณะแรกก็คือชาวบ้านจะต้องรวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตปลูกกัญชา
อืม อือฮึ
นะจะเป็นชื่อวิสาหกิจชุมชนอะไรก็ได้เกี่ยวกับการเกษตรหรืออะไรเนี่ยแต่กัญชาก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม อ
ที่เป็นกิจกรรมที่จะใส่ลงไปในกลุ่มนั้น
ืม อือฮึ อือฮึ
และทีนี้ในการขออนุญาตก่อนหน้านี้นะครับค่อนข้างที่จะยาก
อือฮึ อืม
เพราะว่า มันยังไม่เรียบร้อยในข้อกฎหมายอะไรต่างๆและทำยากแล้วหลายที่ก็ไม่ได้ทำแต่ที่นี่
อืมอืมอืม อือฮึ
ทางเจ้าของหรือทางทีมบริหารเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เขาทำเป็นวิสาหกิจขนาดใหญ่
อืม
วิสาหกิจและก็ทำเพื่อการวิจัย
อือฮึ
โดยร่วมกับทางกรมการแพทย์แผนไทย
อืม
มทร.ซึ่งเป็นมหาลัยแล้วก็ทางโรงพยาบาลวชิระ
ค่ะอือฮึ อือฮึ
นะเป็นคู่ MOU เพราะสมัยก่อนเนี่ยต้องมี MOU
อาเราจะโดดเดี่ยวขึ้นมาเลยไม่ได้
ใช่แล้วผลผลิตที่ได้
อือฮึ
ส่วนที่ปลดล็อกในสมัยนั้นก็คือใบ
ค่ะอืมอืม
ต้นราก ส่วนเมล็ดกับ
ดอก
ดอกยังไม่ใช่
อืมเพราะนั่นคือยังเป็นสารเสพติด
ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ได้ใช้
อือฮึแต่โดยปัจจุบันจริงๆคุณผู้ชมคะคำว่าดอกกับ ตัวที่เป็นสารเสพติดเนี่ยเราก็ยังใช้ไม่ได้นะ
คือในการใช้เนี่ย
อือหือ
ตอนนี้ใช้โดยเสรีไม่ได้
ใช่ใช่
แต่ในข้อรายละเอียดเนี่ยอาจจะมี
จด
ระบุสถานที่ให้
อ่า
ต้องขออนุญาต
จดวิธีการทำหรือแปรรูปผลิตภัณฑ์ตรงจุดนี้
ใช่ไอ้นั้น
คุณผู้ฟังผู้ชมที่ชื่นชอบที่คิดว่าเป็นพลังใบหรือว่าเป็นสายเขียวอะไรก็แล้วแต่ต้องศึกษาให้ดี
ครับ ต้องศึกษาให้ดี นะถ้าเราดูเอามาเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองก็
อืม
ตอนนี้เขาอนุญาตให้
ใบ ค่ะ
พวกใบพวกดอกพวกอะไรได้หมด
ค่ะค่ะ
แต่ต้องมีการขออนุญาตมีการลงทะเบียนตามที่ข้อกฎหมายเขากำหนดอันนี้สำคัญเลยนะข้อกฎหมายต้องศึกษาให้ดี
อืม อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ไม่ใช่ว่าวันนี้เปิดแล้วว่าจะทำไงปลูกอย่างไรก็ได้ที่บ้าน
<chuckles> ไม่ได้เสรีถึงขนาดนั้นอืม
ปลูกเอง ไม่ได้ครับเพราะอย่างน้อยอายุของผู้ที่จะไปใช้เขาต้องกำหนดแหละ
อือฮึ ใช่
ถ้าใช้ในเชิงนันทนาการสันทนาการเนี่ยมันต้องมีสถานที่กำหนดอายุกำหนดหลายอย่าง
อา ค่ะ
นะ แต่นั่นแหละเป็นเรื่องที่ต้องศึกษามากๆตรงส่วนนี้ถ้าใครสนใจก็ต้องไปอ่านให้ชัด
อือฮึ ศึกษาด้วยตนเอง
ครับ
ศึกษาด้วยการสอบถามศึกษาด้วยการค้นคว้าและนี่คืออีกจุดหนึ่งที่สามารถให้คำตอบหรือให้คำแนะนำได้ถ้าใครสนใจเข้ามาสอบถามที่นี่ได้
ครับ ได้เลยครับเพราะขณะนี้เนี่ยทางทีมบริหารของที่นี่
ค่ะ
เขามีเป้าหมายอยู่ข้อหนึ่งว่าต้องการให้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้
อืม
ตอนนี้วันนี้เนี่ยเรากำลังทำหลักสูตรเรื่องกัญชาทั้งระบบ
ค่ะ อือฮึ
นะหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการ ให้ผู้สนใจเข้ามาอบรมเรียนรู้นะครับตามหลักสูตรเรามีหลักสูตรสมบูรณ์
อืม อือฮึ
แล้วก็เป็นเป้าหมายหนึ่งเลยของที่นี่
ไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะเป็นการเปิดเพื่อที่จะเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นเชิงธุรกิจท่องเที่ยวแต่จุดนี้เราจะเปิดแล้วเราขยายต่อเพื่อที่จะให้เป็นการศึกษานะคะเรียนรู้เพราะอย่างที่พี่สมยศบอกว่าในส่วนของการเริ่มต้นเราทำ
อืม ใช่
MOU กับสถาบันการศึกษาด้วยทำ MOU กับสถานพยาบาลด้วยเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจุดนี้เราไม่ใช่แค่วงใกล้ๆหรือแคบๆเราจะขยายเป็นวงกว้างเพราะว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้มองว่าการที่จะศึกษาหรืออยู่กับกัญชาให้ได้เราต้องเดินหน้าต่อไปด้วย
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับ ครับครับ ใช่ครับ
แต่เพียงแค่ว่าถ้าพี่น้องประชาชนบอกว่ากัญชาปลดล็อกเสรีนั่นคือไม่ใช่
อืม
เราเลยต้องการที่ให้จุดนี้เป็นจุดที่เรียนรู้ขยายผลด้านการศึกษาไปด้วย
ครับผม
เพื่อที่จะพี่น้องประชาชนได้ใช้มันอย่างถูกต้องและมีประโยชน์จริงๆอย่างกัญชาเพื่อสุขภาพตอนนี้ที่วิสาหกิจชุมชนเรามีการแปรรูปไหมคะ
ครับ คืออย่างนี้เดี๋ยวขออธิบาย
ได้ค่ะ
ในหลักคิดของทีมบริหารที่ได้ดำเนินการในจุดนี้เนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ
เขามีเป้าหมายไม่ได้แค่ปลูกกัญชาเพื่อเอาส่วนของกัญชาไปขายเป็นธุรกิจ
อืม อือฮึอือฮึ
ที่เขาเขียนชื่อวิสาหกิจชุมชนเนี่ยวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรและการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเขามีเป้าหมายเยอะ
อืม อือฮึ
หนึ่งเป็นที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
สองใช้เป็นสมุนไพร
อืม
เป็นยาเป็นอาหารเป็นอะไรต่ออะไร
อืม
แล้วอันที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกดีด้วยเนี่ยก็คือเขาอยากจะใช้ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับช่วยเหลือ เป็นคลินิกสำหรับดูแลคนที่ป่วยคนที่ต้องการใช้กัญชามาเป็นส่วนหนึ่งในการรักษา
อืม บำบัดหรือรักษานั่นเอง
ผมว่านี่คือ ผมรู้สึกดีเขาบอกเขาอยากจะช่วยคน
อืม
นอกจากเรื่องของรายได้เรื่องของธุรกิจแล้วเนี่ยเขาอยากช่วยคน แล้วอีกตัวหนึ่งก็คืออยากให้ตรงนี้เป็นสถานที่สำหรับการเรียนรู้เป็นต้นแบบของการปลูกกัญชาที่ถูกต้อง
เมื่อกี้เราคุยนอกรอบกับพี่สมยศบอกว่าสมัยเด็กๆเนี่ยโตมาก็รู้ว่ากัญชาจริงๆเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถรักษาโรคได้แต่ในส่วนข้อจำกัดเมื่ออดีตก็คือเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท5 ที่มีไว้ครอบครองหรือไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนแปลรูปมีเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งนั้น
ครับ ใช่ ใช่ ครับ อือฮึ ผิดหมดเลยครับ
แต่ณปัจจุบันเมื่อมีการปลดล็อกแต่ต้องใช้อย่างถูกวิธี
ใช่ครับ
วิสาหกิจตรงจุดนี้เราก็ต้องการที่จะขยับขยาย
ใช่ครับ
ให้ประโยชน์ตรงนี้ครอบคลุมจริงๆ
ใช่ใช่ถูกต้องเลย 7ประเด็นที่เขาบอกว่าเขามีเป้าหมายเนี่ยผมฟังแล้วผมรู้สึกดีที่ผมมาตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เห็นว่า
ค่ะ อืม
ทางกลุ่มวิสาหกิจที่นี่ของภูเก็ตเนี่ยเขามีความคิดที่หลากหลายแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
แล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับคนไม่ว่าเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่าจุดนี้จุดดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาจากต่างชาติพอนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยผลประโยชน์ไม่ใช่อยู่แค่จุดนี้นะนักท่องเที่ยวไปโน่นไปนี่ร้านขายของขายค้าที่ท่องเที่ยวอื่นๆแต่ตรงนี้ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชื่นชอบพอรับข่าวเขา
อืม อืม
เข้ามา <chuckles>
นอกเหนือจากวิสาหกิจชุมชนที่ให้ความรู้ให้ประโยชน์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยแล้ว
ครับ
ก็ยังมีการเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้กับพื้นที่ชุมชนใกล้เคียงด้วยเพราะนี่คือหนึ่งจุดที่ทางวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรและการท่องเที่ยว
ใช่ ใช่ ครับ
มองว่าไม่ใช่แค่จุดแค่วิสาหกิจแต่เราจะขยายเศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตให้มีความกว้างและขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นเพราะหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตคือเมืองท่องเที่ยว
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
ที่มีผู้คนหลากหลายรูปแบบนักท่องเที่ยวหลากหลายชาติทั่วโลกเดินทางเข้ามาแต่ถ้าเป็นจุดหนึ่งที่เราจะให้เขาได้เลือกสัมผัสได้เลือกชื่นชมได้เลือกที่จะเรียนรู้มันจะเป็นการต่อยอดเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ให้ขยายเป็นวงกว้าง
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
นี่คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนี่คือวิสัยทัศน์ของการดูแลในส่วนของวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรและการท่องเที่ยวที่มองว่า
ใช่
ไม่ใช่แค่สมุนไพรไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวแต่นี่คือการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
ครับ ใช่
ให้กับจังหวัดภูเก็ตที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
ครับผม
เพราะว่านอกเหนือจากการท่องเที่ยวในเชิงของธรรมชาติแล้ว
ครับ
ภูเก็ตมีอะไรมากมายที่อยากจะให้สัมผัส
เยอะแยะมาก ครับ
เอาละค่ะพี่สมยศอยากจะให้ฝากในส่วนของผู้ที่ชื่นชอบ สายเขียวสายใบทั้งหมดเนี่ย หลังจากที่บอกว่าได้เฮกันแล้วว่ากัญชาปลดล็อกจากยาเสพติด ทิ้งท้ายนิดนึงในการที่อยากย้ำเตือนว่า เราควรใช้ยังไงเราควรจะเรียนรู้ยังไงคะพี่
ครับ ครับอันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับฝ่ายทางผู้ที่ทำให้ตรงนี้ เป็นสิ่งที่ง่ายต่อการเข้าถึงของพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทั้งหมด แต่ เราสามารถเข้าถึงได้แต่ในการเข้าถึงนั้นเนี่ยจะต้องเรียนรู้ข้อกฎหมายอย่างชัดเจน นะครับต้องเรียนรู้ข้อกฎหมายแนวปฏิบัติที่เขาให้เราทำได้อยู่ในกรอบที่เราทำได้นะครับเพราะกัญชาถึงแม้จะปลดล็อกเรียบร้อยแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเสรีเฮปลูกที่บ้านเท่าไหร่ก็ได้ขายปลูกกินปลูกใช้ปลูกเสพกันเนี่ยมันยังต้องดูแลที่เป็นข้อกฎหมายให้ชัดเพราะไม่งั้นเราก็ยังผิดกฎหมาย ถึงแม้ว่าสมมุติเราไป สูบเอาไปเสพในที่สาธารณะ ถามว่ามันเป็นเหมือนกับยังเป็นยาเสพติดอย่างเช่นบุหรี่หรือเหล้า
อืม อืม
อาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเอากัญชาไปสูบ
แต่ ก่อความเดือดร้อนรำคาญใจอืม
ภาษี อะไรต่ออะไรแล้วก็กระทบกระเทือนกับคนอื่นเหมือนยาเส้นยังมีสแตมป์ติดเลยเสียภาษีแต่ถ้ากัญชาไปเที่ยวเดินดูนี่ไม่รู้เอามาจากไหน
อือฮึ อืม อืม
บางครั้งบางทีต้องศึกษา
อือฮึ
นะครับเพราะละเอียดมันจะละเอียดมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเข้ามา สัมผัสกับตรงนี้หรืออยากจะทำตรงนี้เนี่ยผมขอฝากเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการเนี่ยต้องศึกษาข้อกฎหมายให้ชัดนะจะได้เป็นคุณกับเรานะไม่ทำให้เราต้องผิดกฎหมายหรืออะไรต่ออะไรที่ฝืนข้อระเบียบกฎหมายนะครับก็ขอฝากทุกท่านเลยครับ
ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณพี่สมยศแล้วก็ขอบคุณทางผู้บริหารวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรและการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ครับผม
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกกัญชาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
จุดแรกแล้วก็มีการทำ MOU กับกรมการแพทย์แผนไทย
ครับผม
โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแล้วก็ในสถาบันการศึกษาหลากหลายแห่งเพื่อเป็นจุดที่จะเรียนรู้
ครับผม
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ชื่นชอบอย่าลืมเหมือนที่พี่สมยศพูดนะคะว่าเราต้องศึกษาเราศึกษาได้ไม่ว่าทางอินเทอร์เน็ตศึกษาข้อมูลหรือจะสายตรงไปยังกรมการแพทย์แผนไทยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง
ครับ ครับผม
ไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับเพื่อนบ้านหรือว่าคนใกล้ตัว
เออ
หรือแม้แต่ตัวเราเอง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นพลังเขียวหรือพลังใบทั้งหมดจะเป็นคุณกับเราถ้าเราศึกษามันวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่สมยศ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะในช่วงคุยสบายได้ประเด็นต้องขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเป็นอย่างสูงในการติดตามเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าในสัปดาห์ต่อไปหรือในตอนต่อไปนั้นเราพูดคุยกันในเรื่องใดวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีครับ